สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีมค่ะนะคะวันนี้ จะมาทดสอบนะคะมาทดสอบ การนะดมกลิ่นนะคะว่าทดสอบ ว่าน้องครีมนะคะกับ นะเบอร์ดี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่
น้องครีมกับเบอร์ดี้นะคะว่าทดสอบว่า ยังสามารถรับกลิ่นได้ไหมนะมา test ดูว่า จะรู้ไหมนะจะแยกออกไหมว่าอันไหนที่ทานได้นะทานไม่ได้นะมาดูใกล้ๆค่ะมา นี่นะคะคือเป็นการของ test ของน้องนะคะก็จะมีหมอนนะคะ มีลูกบอลนะคะมีแตงโมแล้วก็ หลังจากนั้นนะคะแม่แก่นนะคะจะคว่ำนะคะจะคว่ำตะกร้าลงนะคะจะคว่ำตะกร้าลงเพื่อไม่ให้เขามองเห็นนะคะคือการทดสอบกลิ่น อยากรู้ว่ากลิ่นเขา
เอาผ้าปิดด้วยไหมแม่เอาผ้ามาปิดเข่งด้วยไหม
ฮะ ไม่ต้องก็ได้เขามองไม่เห็นหรอก
อ่า
เขามองไม่เห็นหรอกว่ามีอะไรแล้วก็ทดสอบเบื้องต้นดูก่อนเนาะ
โอเค
ว่าเขาจะมีเชื้อหรือเปล่าอันนี้ทดสอบกลิ่นนะคะว่าเขาจะมีเชื้ออยู่ในร่างกายเขาหรือเปล่านะคะ
อ่า โอเค
เดี๋ยว
ความลงเลยครับ
โอเคได้เลย
อ่า
<laughs> นี่นะคะ
อันนั้นเป็นลูกแตงโม
ช่วยกันจำด้วยนะคะว่าอันไหนที่น้องทานได้นะ อันนี้จะเป็นลูกบอลนะคะลูกบอล น้องกิมจะทานลูกบอลหรือเปล่าเนาะนะคะแม่จ๋าอันนี้จะเป็นหมอนนะคะหมอนไว้หนุนนะสงสัยน้องครีมจะเลือกหมอนไว้หนุนแน่ๆเลยเนาะ
เอาพี่เบอร์ดี้ก่อนลองพี่เบอร์ดี้ก่อน
เอาเบอร์ดี้ก่อนใช่ไหมคะ
อ่า
หมอนด้วยไม่เป็นไร นะคะเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า
อุปกรณ์สาธิตการดมกลิ่นนะว่าสามารถรับรสกลิ่นได้ไหมนะ
อ่าโอเคเดี๋ยวพ่
ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
อควานไปเอาพี่เบอร์ดี้มา เลยนะครับตามไปชมเลย
เดี๋ยวตามไปรับชมนะคะ ระหว่างเบอร์ดี้กับน้องครีมนะคะว่าเชือกไหนหรือว่าทั้งสองเชือกสามารถรับกลิ่นได้ไหมนะตามไปรับชมกันเลยนะจ๊ะ มาแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่ อควานสวัสดีครับด้วยพ่อแอด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โชว์แอบแบลหน่อยลูกโชว์แอบแบลหน่อยก่อนจะทดสอบแอบแบล
ไหนไหนไหนใกล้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 
สู้ๆแอบแบลแแลบลิ้นมา
เชือกแรกจะเป็นเบอร์ดี้นะคะ ทดสอบ
ลิ้นไปโดนอะไรมาแอบแบ
โอ้ยลิ้นเป็น
ล
นะเชือกแรกจะเป็นเบอร์ดี้นะคะมาดูกันว่าสามารถนะรับรสรับกลิ่นได้ไหมนะคะมาดูกันเลยนะท่านขา
นั่งลงก่อนนั่งลงด้วยนั่งลงแอบแบลด้วย
ไหน
ยังไงลูกนั่งลงแล้ว
มาดูนั่งลงมาดูเขานั่ง
โอ้นั่งลง
โอ้ป้าออกดิป้าจะดูข้างหลังไหนไหน
อุ้ย นั่งลง รถถังรถถังลงนั่งลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยรถถัง
โอ้ดูท่านั่งดูท่านั่งนาง
โอ้ยโอ้ยรถถังนั่งลงโอ้ยโอ้ย
โอ้ เดี๋ยว
นั่งลงเถอะนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงอย่างนั้นหมดไอแอบเบลเลยลูกอ่ะ
พ่อ
แอบเบล อ่ะเขานั่งอย่างนั้นหมดแอบเบลมาสูงๆแอบเบลแลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วยโอ้ยนั่งอย่างนี้เลยเราเหมือนอึ่งอ่าง โอ้ยตัวแอบแบบไหนเอ้ยโอเค
อ่าโอ้ย
ตามไปชมเลยนะครับ
ค่ะ
นั่งอะไรอย่างนี้ลูกมีท่าแปลกๆด้วยเนาะ ไอ้พวกนี้มันมีท่าแปลกๆอ่ะมา จับผมเนี่ยชุดเลย
มานะคะมาแล้วนะ มาดูกันว่าเบอร์ดี้จะเลือกตะกร้าไหนนะคะ1 2 3นะคะมาดูกันนะคะท่านขา มาดูว่าเบอร์ดี้จะเลือกตะกร้าไหนนะคะ ใกล้แล้วนะ ไหน ตะกร้าไหนไหน โอ้โหไม่มีการกักนะท่านขานี่ได้ทานแล้วนะคะแสดงว่าประสาทรับรสนะของเบอร์ดี้ยังดีนะคะแม่จ๋าได้ทานแล้วเป็นที่เรียบร้อยแตงโม1ลูกค่ะเย้ปรบมือรัวๆค่ะเก่งมากๆเลยนะคะ โอ้ได้แล้วเพราะได้แล้วถอยไปเลยค่ะแม่จ๋า
แล้วไปเอาอะไรอีก
ถอยออกไปเอาหญ้า นะคะไปเอาหญ้ามาทานไปถือว่าภารกิจเบอร์ดี้นะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแสดงว่าประสาทรับรสนะคะรับกลิ่นของเบอร์ดี้ยังใช้ได้อยู่นะท่านขา แล้วเก็บหญ้าไปทานไปเก็บหญ้าไปทานไป เสร็จแล้วนะคะก็เชือกต่อไปก็จะเป็นน้องครีมนะคะสาวน้อยตาหวานนะคะ
ไป
เบอร์ดี้สาวแอปเบล test สำเร็จนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะเลยลูกเร็วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนค่อยทานหญ้านะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน ไหนสวัสดีค่ะ โอ้ไม่เป็นไรยังหวงของกินพ่อ ไป นะเชือกต่อไปก็จะเป็นน้องครีมนะสาวน้อยตาหวานนะคะว่าจะสามารถทำได้เหมือนน้าเบอร์ดี้ไหมนะตามมารับชมกันเลยนะจ๊ะ โอ้โหโอ้โหยังหวงทานอยู่ ค่ะต่อไปนะก็จะเป็นน้องครีมนะคะน้องครีมทุกท่านค่ะเมื่อสักครู่นี้เบอร์ดี้นะคะจะเป็น เบอร์ดี้จะเป็นแตงโมใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะแม่แก่นนะน้องครีมจะเป็นกล้วยนะท่านขาน้องครีมจะเป็นกล้วยนะคะ แม่ควันก็จะคว่ำลงนะคะคว่ำไว้อย่างนี้นะคะมาดูกันว่าน้องครีมจะเลือกอันไหนนะคะกล้วย ลูกฟุตบอลนะหรือว่าหมอนนะคะก็ ไปดูน้องครีมกันเลยนะท่านขา มาแล้วค่ะ ทำยังไงก่อนรายงานตัวก่อนค่ะ
สวัสดีครับสวยเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้ว สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีค่ะต่อไปก็จะเป็นคิวน้องครีมสาวน้อยตาหวานคะ
ตาหวานก่อนลูก ปิง่ปิงสูงสูง ปิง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 ยิ้มด้วยยิ้มสู้ไม่สู้ยิ้มไม่ยิ้มเย้
เอี สู้ไหม อ่ะสู้ไหมสู้นะเบอร์ดี้ได้ไหมอ่ะ
ยิ้มไม่ยิ้มยิ้มด้วยยิ้ม
ยิ้มยิ
ยิ้้ม
ม จะสู้นะเบอร์ดี้ได้ไหมคะจะรับกลิ่นได้ไหมนะคะต้องมารุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ
เอายกมือเลย อ่ะ ดีใจหน่อยดีใจหน่อย
อ่ะเต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์เอาดีใจก่อนดีใจก่อนดีใจก่อน
ดีใจหน่อยดีใจก่อนดีใจดีใจ
นะคะดีใจก่อนที่จะได้โชว์นะคะ มานะคะ ตามมาเลยนะคะตามมาเลยค่ะท่านขามารับชมไปพร้อมๆกับแม่แก่นนะคะแม่แก่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าน้องครีมสามารถรับรสรับกลิ่นได้ไหมนะคะเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ
สมมติ หมุนละ หมุนละหมุนมาหมุนมาหมุนธรรมดาไม่จำนะมือหมุนนะหมุน หมุน
เดินธรรมดาโลกไม่จำนะคะต้องเดินแบบหมุนงวงไปด้วยนะคะ
หมุนมา
จะได้ดมกลิ่นไปทั่วราชอาณาจักรนะท่านขา
หมุนอีกหมุน
สามารถดมกลิ่นไปทั่วราชอาณาจักรนะคะ
หมุนหมุน
มาถึงหรือยัง
เอา
มาถึงแล้วนะคะน้องครีมจะเลือกตะกร้าไหนเข่งไหนนะคะท่านขาเข่งไหนเข่งไหน โอ้โหนะคะไม่ร้องร่ำทำเพลงเอาแล้วนะคะเอาแล้วนะ เปิดแล้วนะมาดูเปิดแล้วนะไม่เปิดเข่งออกค่ะแม่จ๋าเป็นอะไรที่ work มากไม่มีการเปิดเข่งนะคะบวับนะได้แล้วนะ ได้แล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าไหนน้องครีม
แต่
ไหน
ทางไหนทางไหนรีบก่อน หัวแล้ว ดีใจดีใจ
โอ้ดีใจดีใจดีใจเย้น้องครีมทำได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าน้องครีมทำได้ค่ะเย้โอ้โหกล้วยเป็นหวีๆเลยนะคะ โอ้ยอิ่มไหมเนาะนะคะหมดกล้วยเป็นหวีหนึ่งแล้วนะคะโอ้ดูทำหน้าฟินหน้าฟินนะ
หนูมองเห็นบ่ล่ะ
เป็นการเคี้ยวที่ฟินมากนะคะฟินนะ
ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องครีมมองเห็นบ่
ไม่เห็นเลยสังเกตลูกตาหลับตามาค่ะแม่จ๋าเหมือนคนจะง่วงนะคะ
ต้องเอาผ้าปิดมั้งต่อไปนี่
หรือว่า กล้วยจะอร่อยพ่อกล้วยอร่อยแล้วฟินดูทำหน้าพ่อทำไมน้องคิมทำหน้าแบบนี้ ฟินนะน้องคิมบอกฟินนะการเคี้ยวกล้วยเป็นหวีๆเป็นอะไรที่ฟินมากนะแม่จ๋า สุดท้ายนะสรุปนะทั้งเบอร์ดี้นะคะกับน้องครีมสามารถทำได้นะคะประสาทรับ
โอ้ หมุนหมุนเลย หมุนเลยหมุน
รสประสาทรับกลิ่นของน้องยังทำได้นะท่านขายังดีนะคะมีประสิทธิภาพนะคะ
อาโด หมุนหมุน อ่ะหมุนเลย
เดี๋ยวยังทานอยู่อ่ะหนูดีใจดีใจดีใจ
หมุนดีใจก่อน ดีใจยังไงลูก
นะ
ดีใจสูง
โอ้ดีใจดีใจค่ะดีใจ
หมุนหมุน
เอ
หมุนห้มุนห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 มุน
ย
สูง สูง เออสูงเออหมุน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 เออหมุนหมุนเออดีใจดีใจหมุน
เอ้ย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 ทำได้หนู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 ทำได้
สูงสูงหมุน เออหมุน
เย้หนูทำได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แหมขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะไหนลูกสวยๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไหนไหนไหน
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
โอ้โอ้เหมือนเนี่ยโอ้ยังอีกยังอีกจะเอาอะไรจะเอาลูกบอลไหนดมดมดูซิไหน
หมดแล้ว
โอ้โหยังมีกลิ่นกล้วยนะคะติดอยู่ในตะกร้านะคะ
ขอบคุณค่ะยังไงลูกขอบคุณค่ะดูนี่นะขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ยอมจะกินอีกอ่ะบอหนูอยากกินอีกโอเคเทสแค่นี้พอค่ะลูกขาลูกสาวนะคะแค่นี้พอนะคะ ป่าแป๊บแบ๊วแข่งกับน้าเบอรี่ตรงนู้นป่าจะได้ขอบคุณท่านผู้ชมพร้อมๆกันเลยจ้ะลูกสาวของอาแม่ไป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 โอ้เยอะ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 ปาตีก้นเลยปาตีก้นลูกสาวสิ
ไป ไปไป ไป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 
ตีก้นตีก้นเพราะว่า
ไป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 
<laughs> จบแล้วนะ
จับมือก่อนกอด กอดแล้วกอดกอด
ตอนจบนะขอจบแบบ
กอด
ให้น้าเบอร์ดี้นะน้องครีมน้าเบอร์ดี้น้องครีม
กอดกอดมา
ให้เบอร์ดี้นะกับแม่ลินลินมาด้วยนะคะ
กอดกอดกอดสิกอดกอด กอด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 
ให้แม่ลินลินมาด้วยนี่นะคะเป็นฉากจบ
กอด กอด กอดกอดสูงกอดเลย
รักก
กอดกอัดกอดกอด
นรักกันรักกันรักกันนะท่านขา
กอด
นี
ก่อด
นะคะแม่ลินลินมาให้กำลังใจนะเบอร์ดี้แล้วก็น้องครีมนะคะ
กอด กอด
สุดท้ายยังสามารถรับกลิ่นได้นะคะนี่คือความรักนะคะของสองแม่ลูกนะคะเอาสามแม่ลูกค่ะแม่แม่จ๋า
กอดที กอด กอดที
เยอะนะคะ
กอดแล้วกอดกอดจับมือกอดกอด
ขอปิดท้ายคลิปโอ้โหลินลินจะจับมือนะเบอร์ดี้ไม่ยอมขอหน่อยจับมือหน่อยจับมือหน่อยจับหน่อย
กอด กอด กอดแล้ว กอด กอดเบอร์ดี้กอด กอด
จับหน่อยเบอร์ดี้จับหน่อยแม่งอนแม่งอนนะแม่งอนเอารักกันนะคะรักกันรักกัน
กอด กอดกอด กอดแล้วกอดกอดกอด โอ้ยเตาคางมองไม่ถึงกอดแล้วกอด
ไหน
กอดแล้ว
โอ้รักกันค่ะ
กอดแล้วกอดกอด กอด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 
รักกันรักกันรักกันโอเคค่ะปิดท้ายคลิปด้วยความน่ารักน่ารักของน้องช้างเพียงเท่านี้นะคะท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืม
กอด คุณค่าในลูก
กดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
บาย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  มาสูง มามามา มาสูงมา
ไหน
มาสูงบน บายบายนะลูกบายบายมาสูงบายบายบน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 บายบา
บ๊ายบายเบอร์ดี้เบอร์ดี้บ๊ายบายเบอร์ดี้บ๊ายบายเบอร์ดี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า
ย จ้า